พุ่งพล่านโอ้โห ลูกชิ้นปลาลวกนะครับ สมุนไพรแบบนี้วันนี้ จัดไป
ใส่ใบมะกรูดไปยัง
จัดไป กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสไตล์แม่ต้อย
ยัง ยังไม่ฟู
นี่มีคั่วกลิ้งด้วยครับ แต่ยังไม่ได้อุ่น เดี๋ยวอุ่นให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอุ่นเดี๋ยวค่อยปรุงเครื่อง
แซ่บๆดูการพองตัวครับ
เดี๋ยวปิด
ลูกชิ้นปลาแป้งล้วนครับ <laughs> ลูกชิ้นปลาแป้งล้วนๆครับ ลูกชิ้นปลาสมุนไพร โอ้โห
เดี๋ยวค่อยกินน้ำจิ้ม
ลูกชิ้นลวกจ้า ดูโอ้ยทำไมมันใคร ดึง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 อย่างนี้ โอ้โห น่าจะมีแต่แป้งล้วนแล้วมีไข่ดาวเล็กน้อยหนึ่งฟองมอบให้
เดี๋ยว
อ่ะ
กินกับคั่วกลิ้ง
นี่ตามอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ซีฟู้ดสไตล์แม่ต้อยนะครับ
ใส่เกลือนิดหน่อย
เค็มนิดเปรี้ยวหน่อย เผ็ดหน่อย โอ้นัว มีแต่แข่งโชว์ด้วย
ชัดไหม โอ้ไม่ชัด
ชัดแล้วโอ้โห
พอไหมละเอียด
ใครอยากได้สูตรก็นะ ไม่มีอะไรมากเนี่ยก็ใส่ตามเนี้ย ว่าแล้วก็หยิบกินสักชิ้นอ๋อ
อืม
แล้วจังหวะนี้อ้าวคั่วกลิ้งหน่อยไม่เห็นกลิ้งเลยคั่วไงไม่เห็นกลิ้งเลย คั่วกลิ้ง มันเห็นกลิ้งนะกลับแล้วโอ้โห ไป แซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ ไหนกลิ้งไงนะมันคั่ว อะไรไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ